สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความหวังนะคะ จากคนที่ชอบ2ตัวล่างนะคะ ก็ตามนี้เลยนะอาจารย์กำลังจะวางนะคะ สูตรหลักสิบล่างนะคะในชุดมาตรฐาน อาจารย์คัดเลือกนะสูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ใช้สูตรใหม่นะเอาสูตรเก่าๆที่ ผ่านสายตาของ FC แล้วนะ เริ่มนะคะตั้งแต่สูตรที่1เลยนะคะ สูตรแรกนะหยิบขึ้นมานะคะเป็นสูตร หลักสิบล่างระยะยาว เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก09นะคะ อาจารย์จะสไลด์ชมเนาะประมาณนี้แล้วกัน ตั้งแต่09นะยาวมานะนี่จะเป็นงวดที่1เนาะทุกทีอาจารย์จะไม่ได้ให้ดูหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันติดอันนี้ เขียนเลข1ก่อน1นะคะ ถึงตรงนี้10 20แล้วก็25ประมาณนี้แล้วกันเขียนเป็นจังหวะจังหวะไปนะก็1ถึง5นะคะก็เข้ามา เดี๋ยวอาจารย์สไลด์ไปช้าๆแล้วกันนะ จะมีเครื่องหมายถูกนะคะทุกงวดเลย ตามนี้นะ อันนี้อาจารย์คำนวณมาทั้งหมดก็25งวดรวดเลยนะคะถึง51ต่อไปหน้า26ทุกครั้งอาจารย์จะทางนี้เนาะหนีบเอาไว้เนี่ย ถึงตรงนี้แล้วแป๊บหนึ่งนะ นี่มาดู26นะคะ50นะคะ50 54 32เอาเลข3แล้วก็36เข้า10หน่วยมาหลายงวดเลยเนาะมี54นี่ไม่เข้าแต่เราสนใจเฉพาะหลัก10ก่อนนะคะ035684นะ035684ทั้งหมด30งวดนะตรงนี้นะคะ30งวด อันนี้ให้ดูหมดเลยเนาะเพราะว่าเอาเฉพาะชุดมาตรฐานก่อนนะคะเป็นสูตรที่1 035684 0 3 5 6 8 4ประมาณนี้นะสูตรที่1 K11 เนาะเล่มนะคะ K11 สูตรที่1ต่อมาอาจารย์จะดูสูตรที่2เอาเล่มไหนดี หยิบมาสักเล่มซิเอาระยะยาวๆอันนี้30งวดเนาะเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันตัวเล็กๆวงเล็บไปโอเค สูตรที่2สูตรนี้ดูตรงนี้เลยเอางวดที่26นี่เลยนะคะ สูตรนี้มันหลุด2งวดติดกันนะที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะหลุด32กับ38นะ59นี่งวดที่26นี้เข้ามาดีนะคะท่านผู้ชมพอหลุดนะ ก็เข้ามาระยะยาวเลยนะ61เข้านะคะ21เข้า51เข้า23เข้า51เข้า50เข้า54เข้า32เข้า36เข้านะคะ สำหรับงวดนี้ก็ตามนี้เลย789043นะคะ789043เข้ามาติดกันก็เป็น3งวด6งวด10งวดพอดีนะคะ10งวดติดเลยนะคะบางท่านแค่10งวดนี้ก็เป็นสูตรได้แล้วเป็นตัวนี้ไอ้นั่นได้แล้วนะคะเป็น1สูตรได้แล้วอันนี้คือสูตรเก่าเก็บเลยเนาะ7นะขึ้นที่7 8 9 0 4 3อันนี้ระยะก็เท่าไหร่เนี่ย39งวด39งวดก็ผ่านการหลุดมาเช่นกันนะคะโอเคเก็บไป ถ้าเราดูแค่2สูตรนะ จะมีไหมมี8มี8นะมี9ไม่มีมี0มี4แล้วก็มี3ตอนนี้เหลืออยู่แค่4ตัวนะคะ4เนี่ยถ้าเราใช้แค่2สูตรเราก็จะได้หลัก10 8 0 4 3อ่ะ ถือว่าเยอะนะอาจารย์อยากได้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาดูหยิบขึ้นมาอีกนะอันนี้จะเป็น แป๊บนะ อันนี้จากเล่ม22นะ อันนี้ A14 แล้วกัน เดี๋ยวเวลามันเข้าแล้วตื่นเต้นมาหาไม่เจออีกนะ อันนี้ระยะทั้งหมด23งวดเนาะ อาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะ23งวด ตั้งแต่งวดที่ออก60เลยนะคะไล่มา ยิงยาวมาอาจารย์จะสไลด์ไปนะมีเครื่องหมายถูกทุกงวดเลยนะคะ มาเริ่มสะดุดนะคะตั้งแต่งวดไหนนะงวดที่ยังไม่เห็นนะงวดที่20นะคะท่านผู้ชม54มันมีแต่เลข4นะมันไม่มีเลข5ถือว่าผิดนะคะหลุดเลย กลับมาเดินต่อ2งวดแล้ว32ตอนหลุดอาจารย์ใช้เลยนะคะสำหรับสูตรเนี่ย32ก็เข้าเลยนะคะแล้วพอ36ก็ใช้ด้วยนะคะก็คือ36อันนี้จะอยู่ในแนวทางของชุดมาตรฐานนะ ใครสนใจหลักสิบล่างชุดพิเศษแต่พวกนี้อาจารย์จะวางให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็ ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะสูตรนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ มันจะเป็นสูตรชุดพิเศษอันมันจะมีทั้งหมด7ตัวแต่เดินดีระยะยาวเลย1 1 2 3 4 7 9นะอันนี้1 2 3 4 7 9 1 2 3 4 7แล้วก็9โอเคเนาะอันนี้จะเป็นสูตรที่3 23งวด เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ต่อมาเนาะดูงวดที่ สูตรที่4นะ เดี๋ยวหยิบมาก่อนเล่มหนึ่ง โอมเพียงเอาเล่มนี้เลยหยิบมาเลยเล่มอะไรเนี่ยอันนี้ K4 นะ K4 นะ K4 ก็ ตรงนี้เลย ตั้งแต่94นะ อันนี้คืองวดที่1นะ มันเขียนไม่ค่อยได้เนาะ1เขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ1 2 3ไล่เลยนะ4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดแล้วนะไล่มานี่ค่ะเข้าทุกงวดนะอันเนี้ย12แล้วก็13 14 15 16บางทีมันเข้า10หน่วยค่ะถ้าอาจารย์ใส่สีเหลืองๆคืออันเนี้ย32ไม่มีแต่36นี่มีหน่วยด้วยนะเห็นไหม มี36เลยมี10หน่วยถ้าไม่มีก็ไม่ ได้ใส่นะคะตามจริงมันมีคู่อยู่นะนี่อีกสูตรหนึ่งนะเนี่ย สูตรนี้งวดที่ออก32สูตรนี้หลุดไปนะ มันมีตัวเลขอยู่แค่นี้นะ หลุดนะคะสำหรับนี้อันนี้กลับมาเข้าเลยเนี่ยมีเลข3ไง งวดนี้ก็นี่ก็อีกหนึ่งสูตร6ตัวเหมือนกันแต่รอดูไปก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะ อันเนี้ยมันชนนะคะเลข3อันนี้งวดนี้อันนี้ไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันตอนแรกอาจารย์ใช้อยู่นะพอผ่านการหลุดงวดนี้ไปไม่ได้ใช้เลย เอาเฉพาะตรงนี้แล้วกัน7 8 9 0 5 3นะ16งวดรวดเลย7 8 9 0 5 3สูตรนี้นะไม่หลุดเลยนะคะ สูตรที่เป็นสีส้มๆมานี่ไล่มานี่ถึงนี่เลย อาจารย์คัดลอกให้นะ16งวด 7 9 7 8 9 0 5 3 7 8 9 0 5 3นี่ อันนี้ก็16 งวดเนาะ16 งวดแบบไม่หลุดเลยนะแบบนี้ เดี๋ยวสูตรทางขวามือเนี่ย เดี๋ยวมันเข้าติดกันอีกสักงวด2งวดอาจารย์ก็จะมาวางให้แบบนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้วางนะ เป็นสูตรคิดไว้คู่กันเฉยๆนะ ยังไม่ได้ลงสมุดเลยด้วยเนาะ สมุดก็ต้องแยกเล่มไปเลยนะคะ กำลังจะแยกเล่มสักหน่อยโหหลุดไปงวดที่ออก32นะแต่36กลับมาเดินเนาะ ทีนี้สูตรนี้น่ะ สูตรนี้อาจารย์ชอบนะเป็นสูตรที่กำลังเดินดีนะคะท่านผู้ชมระยะสั้นๆเองเนาะ10ระยะแค่12 งวด แต่ว่าชอบนะ5อันนี้ M18 นะ อันนี้เนาะ ค่ะ เนี่ยตั้งแต่32แล้วก็ไล่มา เนี่ย32 38 61 21 51 23 51 50 54 32แล้วก็36เลยนี่36โหเดินดีนะสูตรนี้งวดนี้เลขต่ำๆไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ตั้งแต่1ถึง6เลยต้องเป็นหลักสิบล่างแสดงว่าเลขต่ำๆนะคะท่านผู้ชม มันไม่คะเขานะมันจะเป็นแบบนับเรียงตัวนะ1อันนี้ก็มี1 2 3 4นะอันนี้7 9เลย1 2 3 4 5แล้วก็6นี่แหละแบบนับเรียงตัว โอ้อยู่ใน สูตรนี้แหละ แบบเล็กพริกขี้หนูนะท่านผู้ชมนะ อันนี้คือ M18 เก็บไปเลยเนาะ ต่อมาอีกหนึ่งสูตรนะคะก็สูตรนี้จะเป็นสูตรลายเซ็นนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็หลุด FC บอกว่าอาจารย์ไม่ค่อยวางให้อาจารย์วางให้นะคะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสูตรอะไรนานๆก็จะบอกสักทีหนึ่งบางทีก็เนี่ยค่ะมันจะอยู่ในเล่ม G19 ไปดูทุกคลิปได้นะคะจะมี G19 อยู่เสมอนะแต่ว่าบางทีไม่ได้บอกเนี่ยค่ะอันนี้คือสูตรลายเซ็นนะงวดที่แล้วเนี่ยหลุดนะคะทำให้ตัวเลขเราเพี้ยนไปเนาะ เพี้ยนไปเพราะสูตรลายเซ็นนี่แหละ สูตรระยะยาวนะอาจารย์คิดว่าใช้เลยนะ กลับมาเข้าแน่นอนเนาะลองเช็คดูนะ38งวดนี้นะ เขียนไว้ก่อน38งวดแล้ว แต่ยังแพ้สูตรนี้นะ39งวดนี้38งวดหลุดงวดแรกเลยนะท่านผู้ชม หลุดงวดที่1 เสียดายเนาะอันนี้เปิดดูหน้านี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องทำอีกหลายอย่างนะคะ นี่59เนาะแล้วก็00นี้ตั้งแต่งวดที่25มาเลยนะค่ะอันนี้ก็คือเนี่ยสูตรลายเซ็นเนี่ยแหละ หลุดนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนี่ยเห็นไหม890651นะ ออก36มาแต่เลข6หลักหน่วยเนาะเนี่ยสูตรนี้เวลากระทบกันทำให้เราไม่ถูกหวยของงวดที่แล้วนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถูกบ้างผิดบ้างนะท่านผู้ชมเราก็ตามต่อเลยนะ เป็นเลขต่ำๆเช่นกันนะคะ1 2 3 4แล้วก็มา8 9 1 2 3 4แล้วก็8 9นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้38งวด1 2 3 1 2 3 9 8 4 1 2 3 9 8 4 1 2 3แล้วก็9เลย8แล้วก็ค่อยมา4เนี่ยแหละ เข้าแน่สำหรับงวดนี้เนาะ ก็งวดที่แล้วสงสัยมีคนกดหนักแน่เลยอาจารย์เดานะสูตรนี้เป็นสูตรรักแหนห่วงเลย สูตรลายเซ็นเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่โทษกันเนาะไม่ว่ากัน สู้ใหม่นะคะไม่มีอะไรพูดไปก็สองไพเบี้ยนะคะนิ่งเสียตำลึงทองสูตรสุดท้ายสูตรที่อาจารย์ชอบเช่นกันนะ เป็นสูตรใหม่ๆนี่แหละทำมาตามมาประมาณ10งวดแล้ว โหหลุดนะคะท่านผู้ชมอุตส่าห์ชอบสูตรนี้เห็นเข้ามาดีๆตั้งแต่2146มาเลยนะตั้งแต่1ถึง10นี่เข้าเลยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพอไล่มาเรื่อยๆโหนึกชอบตัวนี้แล้วอาจารย์เขียนว่าเข้าชัวร์ เข้าตัวเพิ่มเนี่ยตัวชัวร์เลยนะตัวเนี้ยเลข5เนี่ยชัวร์เลยเข้าจริงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มา21 51 23แล้วต่อมาก็51 50 54แล้วก็พอ32ถูกอีกโหอุตส่าห์บอกว่าชอบมากๆเลยเนาะหลุดเลยท่านผู้ชมยอไม่ได้เลยเนาะ3แล้วก็6นะไม่มีทั้ง10ทั้งหน่วยเลยหายหมดเลย อ่ะงวดนี้จะลองตามให้ดูนะคะ036927นะคะ036927เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีนิดนึงว่าหลุด นี่คือหลุดเลย แต่หลุดน่าจะเข้าเนาะเราต้องการเลข3ไม่มีนะคะใส่เข้ามาผิดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตาม036927นะอ่ะปิดให้เป็นสูตรสุดท้าย ประมาณนี้แหละ7สูตรนะคะ เอาเลขดีนะเลข7เนี่ย เลขเฮงนะคะ036927 036อุ้ยใช่หรือเปล่าดูก่อน ยังไม่ทันนั่นเลย เก็บเข้าล็อกไปแล้ว <coughs> นี่นะ19งวด ตามนี้นะ มันจะมีทั้งหมด7ใช่ไหมเอาประมาณนี้แล้วกัน เด่นอะไรเอ่ย โอเค ถูกแน่เลยงวดนี้สาธุ ลดให้มันตัวเล็กลงไป จะประมาณนี้แล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0เลือกแต่ดีๆเจ๋งๆมาให้แล้วนะ เอาเฉพาะ ตัวเลขก่อน ตัวแรกเลยเนาะช่วยอาจารย์ดูด้วยนะคะ1 1มี1 1 2 1 3 1มีอยู่3ตัว3สูตร1มีอยู่3สูตร3ใน7อาจารย์คิดว่าไม่น่าใช่เนาะ เอาไปเลยไม่เอาละ2 2มี1มี2มี3มี4 2มี4เยอะขึ้นมาหน่อยเอาไว้ก่อนแล้วกัน3 3มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี6มี7เนาะ มี7เต็มทุกข้อนี้เลยเนาะใส่กรอบไว้ก่อน ต่อไป4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4มี5อ้าวเยอะกว่าตัวนี้เยอะกว่าเลข2ไม่เอา2แล้ว เอา3กับ4แล้ว ต่อไป5 1 5 2 5 3มีไหม5มี3ตัวเนาะเท่ากับเลข1ไม่เอานะ ต่อไป6 6 1 6 2 6 3 6 1 6 2 6 3เอาไม่มีน้อยจัง6มี3ตัว อ้าว ตัดสินใจไปเลย7 7 1 7 2 7 3 7 4 7มี4อ่ะเท่ากับเลข2นี่เลย8เอาติดตัวดับด้วยเนาะตัวมายากเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวท้ายคลิปจะเขียนให้นะว่ามีดับอะไรบ้างแต่ถ้าเราทำแล้วไปเจอชนเยอะๆให้เลือกไว้นะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ8 1 8 2 8 3 8 4 8 4ถูกไหมเนี่ย8 1 8 2 8 3 8 4อ่ะเท่ากันเลยเนาะไม่เอา9 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 5ตัวเท่ากับ4นี่เลย อย่าดู0สิ0 1 0 2 0 3 0 4 0มี4เท่ากับ2เท่ากับ7ไม่เอาเนาะ เดี๋ยวนะอาจารย์ดูก่อน นับไปครบทุกตัวยัง ตามไปทำมาตาเริ่มลายนะคะเอามี สำรองอยู่2ตัวเอา3 4 9เด่นเนาะ เด่น เด่นก็คือ3ใช่ไหม ใช่3ลอง อะไรล่ะลอง4กับ9เท่ากับเราได้เด่นตัวเดียวเลยเนี่ย3ลอง4กับ9เดี๋ยวเราเอาไปเทียบกับ ชุดพิเศษแล้วกันเนาะ แล้วเราค่อย หาตัวมัดอีกทีหนึ่งนะ3นี่ สวยอยู่นะ3 3ไปชนอะไรบ้างเนี่ยชนเด่นไหม เดี๋ยวอาจารย์จะงวดนี้อาจารย์จะเขียน สูตรคู่คี่นะคะท่านผู้ชมเดินดีระยะยาวระยะ35งวดแล้วมั้ง ยังไม่หลุดเลยเนาะ งวดที่แล้วน่าจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะก็มาที่36อาจารย์ก็บอกแล้วนะว่าคู่คี่คู่คี่ คู่คู่คู่คี่นะ หรือว่าคี่คี่ไม่สวยอะไรแบบนี้นะงวดที่แล้ว3เดี๋ยวนะ แล้วก็ลอง2ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยนะตัวไหนดับ ปักหลักสิบแล้วมันมีหลายสูตรเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปวางให้ในชุดในชุดข้อมูลชุดพิเศษแล้วกันเนาะเพราะว่าชุดพิเศษมันหลายตัวนะมันต้องใช้ตัวดับช่วยนะคะ เดี๋ยว รอผลก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะ ทำตัวดับให้นะ แล้วก็ดับคู่ตรงด้วยเนาะมีเวลาป่ะเนี่ย รอผล16หรือไปทำไว้คลิปอื่นไหม เมษายน68บางทีอาจารย์ก็ลืมเนาะ Me De Channel Me De Channel ดูซิมันเจอไอ้พวกนี้ด้วยป่ะ เอาเฉพาะที่เราใช้ประจำมีอยู่ประมาณ3สูตรนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเขียนดับให้ FC ด้วยอย่าลืม เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียว สวัสดีค่ะไปซะแล้วเนาะลืมเลย ครั้งที่แล้วจะเล่าความฝันให้ก็ลืมเลย อะไรเงี้ย อ่ะตอนนี้เรามาเริ่มเราเขียนก่อนแล้วกัน เราได้ตัวเด่นนะคะตัวเดียวเลยเลข3เดี๋ยวเราจะไปรอชุดพิเศษด้วยนะ ทีนี้เรามาเช็คตัวดับนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์ค่อยลดหน้าจอเนาะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันมันจะได้ไม่ลดลงไปลึกมาก ดับตัวแรกคือ เขาเรียกว่าดับขาดนะชื่อ จะได้รู้เข้าใจตรงกันดับขาดล่างอุ้ยเขียนไงวะเนี่ยดับขาดล่างนะ ดับขาดล่างตัวที่หนึ่ง ดับขาดล่างก็คือ เลขออก36ใช่ไหม3ก็6เท่ากับ9นี่แหละตัวที่หนึ่ง นี่ตัวดับอาจารย์จะใส่เป็นสีเหลือง1 2 3วิใส่เอาเลยเปื้อนบ่ไม่รู้เนาะ ต่อไปตัวที่สองก็คือดับ จระเข้นะ ดับจระเข้ฟาดหางวิธีการทำแต่ก่อนมันจะเป็นการฟาดหางแต่วิธี อันนี้ก็คือใช้3บวก6 6 3 18ก็เท่ากับ8และ9 4ได้1นะคะ นี่ มีตัว9แล้วตัวหนึ่งเนาะที่มันมาเจอตัวดับแต่มันเป็นสำรองนะแต่ว่า ก็ดูไปก่อนแล้วกันยังไม่ต้องไปตัดอะไรทั้งสิ้นรู้ไว้ก่อน ต่อไปดับตัวที่3เรียกว่าดับระยะยาว ใช้3สูตรนี้พอ ดับระยะยาว วันนี้ เลข7นะ ประมาณนี้ โอเคนะ เลข7มี1มี7มี9ไปเจอตรงนี้นิดนึงแต่ว่ามันเป็นแค่สำรองเข้ามาเจอตรงนี้ยุ่งเลยเนาะถ้ามาเจอตรงนี้ก็คือเราก็เลือกตรงนี้นะคะ แบบนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอเบาๆลงไปเรื่อยๆนะคะเอาส่วนสำคัญสำคัญไปก่อน ตามจริงว่าจะทำดับคู่ตรงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำในคลิปอื่นๆที่มัน เป็นการเรียนสั้นๆง่ายๆนะคะเอาคลิปนี้ฝากสูตรหลักสิบล่างในชุดมาตรฐานไว้แต่เพียงแค่นี้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ